ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินครั้งที่ 2 1 เมษายน 2566 ถึง 30 กันยายน 2566 นายสิริมงคลนวลมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกกข่า อำเภอผาขาว โรงเรียนบ้านโนนกกข่าเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 301 คน ปัจจุบันมีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 19 คน จากการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านโนนกกข่าในการบริหารสถานศึกษาให้เป็นไปอย่างมีทิศทาง โดยนำนวัตกรรมร่วมพัฒนาขับเคลื่อน 4Q8G Model เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของชุมชนให้เกิดผลสัมฤทธิ์ต่อผู้เรียน และนำไปสู่การดำเนินงานในรอบ 6 เดือนที่ผ่านมา มีผลงานปฏิบัติงานดังนี้ นายสิริมงคลนวลมา มีภาระงานมีการปฏิบัติการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในสถานศึกษา รวม 6 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริม สนับสนุนการพัฒนาหรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ นิเทศกำกับติดตาม ประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา เพื่อให้สอดคล้องกับการจัดการศึกษาในศตวรรษที่ 21 ให้ผู้เรียนอ่านออก เขียนได้ คิดเลขเป็น โดยขับเคลื่อนโมเดลทางวิชาการ NKK 5 อ โมเดล ดังนี้ 1. ออมทรัพย์ 2. ออมทรัพย์ 3. ออมสูตรคูณ 4. ออมความดี 5. ออมอาขยาน ซึ่งจัดกิจกรรมเสริมทักษะในทุกๆเช้าก่อนเข้าเรียนในแต่ละวัน และเสริมทักษะภาษาอังกฤษโดยครูนักศึกษาจากประเทศอินโดนีเซีย กิจกรรมจินตคณิต คิดเลขด้วยสองมือ ตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี การบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมการบริหาร 4Q8G โมเดล และการใช้ NKK 5O โมเดล คลินิกภาษาในการแก้ไขปัญหา พัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยสร้างความร่วมมือ มีการพัฒนาประสานความร่วมมือกับชุมชนในเขตพื้นที่บริการ คือผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน ศิษย์เก่า คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในการระดมทุนในงานผ้าป่าเพื่อการศึกษาสานฝันเพื่อน้องปีหนึ่ง โดยมีวัตถุประสงค์จัดทำถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก และประตูทางออก ได้รับการสนับสนุนร่วมมือจากทุกภาคส่วนในยอดผ้าป่าครั้งนี้จำนวน 696,590 บาท ได้รับมอบคอมพิวเตอร์จากมูลนิธิโรงเรียนบางกอกพัฒนาจำนวน 10 เครื่อง ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรผาขาว ในการดูแลความปลอดภัยจราจรหน้าโรงเรียน และครูตำรวจแด่ประจำโรงเรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบ และต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย และภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ได้ดำเนินการนิเทศภายใน การจัดการเรียนรู้การศึกษา เป็นคณะทำงานนิเทศ PLC ประเมินสะท้อนคิด การจัดการเรียนรู้เชิงรุกบูรณาการแนวคิด ซอฟต์พาวเวอร์ของครูสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ปฏิบัติงานตามคำสั่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต 2 ในการประเมินผลงานที่เกิดจากการรับรองของผู้อำนวยการสถานศึกษาในการสอบครูผู้ช่วยกรณีพิเศษ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินการมีส่วนร่วมการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา โรงเรียนบ้านโนนกกข่าได้ดำเนินการตามจุดเน้น ด้านกายภาพดี มีคุณภาพสูง มีผลงานดีเด่นดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านโนนกกข่าได้รับการประกันคุณภาพภายนอกรอบที่ 4 พ.ศ. 2566 ถึง พ.ศ. 2570 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา องค์การมหาชน ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน 2. โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย รับตาคงสภาพครั้งที่ 3 3. โรงเรียนบ้านโนนกกข่ามีผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณ 2565 มีผลการประเมินอยู่ในระดับ A 4. โรงเรียนบ้านโนนกกข่า มีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศ 5. ครูผู้สอน โรงเรียนบ้านโนนกกข่า มีผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 สูงกว่าระดับประเทศ 6. นักเรียนโรงเรียนบ้านโนนกกข่า ได้รับรางวัลชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันแต่งกลอน 4 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 การแข่งขันทักษะภาษาไทย ระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนปอแดง 7. ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนกกข่า เป็นผู้สนับสนุนนักเรียน ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันวิชาการระดับนานาชาติ ประจำปี 2566 รอบแรก ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และเข้าแข่งขันรอบ 2 ระดับประเทศ 8. โรงเรียนบ้านโนนกกข่า ได้รับรางวัล The Best ด้านกายภาพดี มีคุณภาพสูง โรงเรียนขนาดใหญ่ระดับอำเภอ องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยนายสิริมงคลนวลมา ได้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ มีความซื่อสัตย์ สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้อง กล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง มีจิตอาสา มุ่งประโยชน์ส่วนรวม มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลัง ความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี เคารพยึดถือ และปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัย และรักษาวินัยตลอดมา จากที่กล่าวมาข้างต้น เป็นผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนกกข่า ตลอดระยะเวลา 6 เดือนที่ผ่านมา ในโอกาสนี้ให้ขอความเมตตาจากคณะกรรมการทุกท่าน ได้โปรดชี้แนะการทำงาน เพื่อเป็นประโยชน์ในการพัฒนาตนเอง ให้บังเกิดผลดีต่อนักเรียนและโรงเรียนสืบไป ขอกราบขอบพระคุณครับ